สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ คลิปนี้จะมาขอแบ่งปันเกร็ดความรู้คำสอนดีๆจากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวาท่านเทวดากายเพชรนะคะ ในเรื่องที่ว่าทำบุญอย่างไรด้วยทรัพย์ที่มีอยู่น้อย แต่ให้อานิสงส์มาก เสด็จพ่อองค์เพชรกล่าวว่าจริงๆปริมาณเงินในโลกมนุษย์นั้นก็เป็นสิ่งที่มนุษย์ยึดถือให้ค่าว่าเป็นสิ่งที่มีค่า แต่จริงๆแล้ว การที่เราจะทำบุญแล้วได้เกิดอานิสงส์มาก จิตใจของเราต้องดี มีศีลที่ดี มีสมาธิ มีปัญญาที่ดี ไม่ทำบุญแข่งขันเปรียบเทียบกับใคร ยิ่งถ้าเป็นวิปัสสนาทาน คือให้ก็สักแต่ว่าให้ ทำแต่ละกิริยาประกอบกับการ ทำบุญนั้นจนเสร็จสิ้นด้วยสติสมาธิปัญญาด้วยวิปัสสนา ก็จะยิ่งเป็นทานที่มีอานิสงส์มาก และเราก็ต้องวางใจไว้ว่าเงินของเรานั้นอย่าเอาไปเปรียบเทียบกับใคร ต้องวางใจว่าเงินนี้บริสุทธิ์และมีค่าสำหรับเรามาก เพราะทรัพย์ต่างๆเราหามาด้วยความยากลำบาก มาด้วยความบริสุทธิ์ การสละทรัพย์ของเราจึงถึง จึงถือว่าจะมีประโยชน์ บางคนเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี เช่น รวยเป็นพันล้าน การให้การบริจาคหนึ่งหมื่นของเขา เขาอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าลำบากยากเข็นอะไร แต่กับคนที่หาเช้ากินค่ำ ทำงานได้ค่าแรงวันละสามร้อย กว่าจะ ถวายใส่ซองสักหนึ่งร้อย สองร้อย ต้องถือว่ามันเป็นค่าแรงที่เกินครึ่งหนึ่งของค่าแรงเขาด้วยซ้ำ แบบนี้ถือว่ายากเพราะสละยาก และต้องให้ทานด้วยศรัทธาจริงๆ ศรัทธาในการที่จะทำทาน เชื่อว่าทานจะมีอานิสงส์ เชื่อในคำสอนของพระพุทธองค์ว่าทรัพย์ในโลกมนุษย์เราเอาไปไม่ได้ กินใช้แต่พอดี นอกนั้นให้พยายามขวนขวายสร้างทานบารมี เวลาที่เราเชื่ออย่างนี้และเราทำทานลงไปด้วยทรัพย์ที่เราพยายามที่จะติดตะเกียกตะกายที่จะทำบุญ แปลว่าเราจะต้องศรัทธาในคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นอย่างมาก เราจึง เชื่อและมีความสุข และทำทานนั้นด้วยความสุข ความอิ่มเอมใจ ความปลื้มใจ และต้องไม่หวั่นไหว ไม่ไปหวั่นไหวกับยอดเงินบริจาคของใคร นั่นมันทรัพย์ของเขาของเขา มันมีค่ากับใจของเขาเท่าไหร่ ไม่รู้ เราไม่สามารถรู้ได้ เราดูแลใจของเราดีกว่า ให้ทานของเราเปลี่ยนไปด้วยความบริสุทธิ์ผุดผ่อง ทานของเราจะได้มีอานิสงส์มากๆ จึงขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ลูกหลานเสด็จพ่อองค์เพชรค่ะ สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ